มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเรโคเร <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ นี่นะคะ ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ กินดีมีประโยชน์อร่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถหาทำกินกันได้เลยนะคะ กับขนมจีนหรือข้าวสวยร้อนๆนะคะ เพื่อนๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวลงมือทำกันเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะก็จะมีไก่นะคะมะเขือนะคะ เราจะแกงไก่ใส่มะเขือ <laughs> นี่นะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาหั่นมะเขือนะคะ เอาน้ำใส่กะละมังนะคะ ตามด้วยเกลือป่นประมาณ1ช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ น้ำส้มสายชูเนี่ยก็จะทำให้มะเขือมันเขียวสดใสนะคะ <laughs> น่ากินมากๆค่ะ ไปค่ะ เราจะมาหั่นมะเขือเปราะกันนะคะ นี่นะคะ มะเขือเปราะประมาณ1กะละมังนะคะ ครึ่งกิโลนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ หั่นจุกนะคะ แล้วก็ฝานออกเป็นผ่าเป็น4เสี้ยวประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ดูสิคะขาวๆอวบๆใหญ่ๆเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะหั่นลูกหนึ่ง4เสี้ยวประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วลองเอาไปแช่ในน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือเนี่ยก็จะช่วยให้มะเขือไม่ดำนะคะ มันจะกัดยางมะเขือออกนะคะ ส่วนน้ำส้มสายชูเนี่ยก็จะทำให้สีของ มะเขือเขียวสดใสอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นไก่นะคะ ไก่เราก็จะใช้นี่นะคะ ไก่เป็นแปะๆประมาณนี้นะคะ ประมาณ5แปะนะคะ ลอกเอาเขาเรียกอะไรนะ กระดูกออกนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ พอคำนะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องเล็กมากนะคะ เพราะว่า ไก่มันเดี๋ยวมันจะหดนะคะ <laughs> พอไก่หดเดี๋ยวมันจะเหลือนิดเดียวนะคะ เพื่อนๆ ก็ต้องหั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็พักใส่จานไว้นะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วสำหรับไก่นะคะ เราก็จะไปดูในส่วนของเลือดไก่นะคะ วันนี้เราได้มา1ชิ้นนะคะ นี่นะคะ สับสับสับ <laughs> สับอีกเช่นเคยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราต้มแล้วนะคะ นี่นะคะ เราต้มเรียบร้อยแล้ว มาค่ะ เราก็จะมาดูในส่วนของใบโหระพานะคะ เราก็จะใช้ใบโหระพาในการใส่แกงของเราด้วยนะคะ นี่นะคะ ใบโหระพาสดๆใหม่ๆเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยหอมๆนะคะ ใบโหระพาเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกเขียวแดงนะคะ หั่นเป็นเสี้ยวๆประมาณนี้นะคะ เอาไว้โรยหน้านะคะ ตอนที่เราแกงเสร็จนะคะ เพื่อนๆ สามารถดูสามารถทำกินกันได้เลยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ เพื่อนๆ แกงเขียวหวานไก่นะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีมะเขือเปราะนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ 1 กะละมัง <laughs> เสร็จแล้วก็ตามด้วยไก่นะคะ 1 จาน เครื่องในไก่อีก 1 จานนะคะ แล้วก็เลือดไก่นะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ นี่นะคะ พริกแกงเขียวหวาน พริกเขียวแดงนะคะ แล้วก็วัตถุดิบก็คือประมาณนี้เลยนะคะ ตามด้วยขนมจีนนะคะ ที่ขาดไม่ได้ <laughs> มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะมาตั้งกระทะนะคะ ใส่กะทิลงไปนะคะ เคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้วนะคะ คนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เคี่ยวกะทิแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ หอมมากๆเลยค่ะกะทินะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะพอแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะประมาณ 2 ขีดนะคะ เพื่อนๆ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่น้ำพริกที่เราไปซื้อมาเลย <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะกำลังดีนะคะ อร่อยอร่อย ร้านนี้อร่อยมาก แล้วก็ใส่กะทิไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันมีน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะผัดพริกแกงให้ได้ที่ก่อนนะคะ ให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆ สำหรับบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็จะลงพรีเมียร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ เพื่อนๆ เวลา 14.30 น.นะคะ หากเพื่อนๆว่างแวะเวียนมาส่งกำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ มาชิมกันได้เลยนะคะ ทุกเมนูอร่อยอร่อยนะคะ เพื่อนๆ อร่อยทุกเมนูอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดพริกแกงหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่นะคะ ไก่ที่เราหั่นเป็นชิ้นๆไว้นี่นะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ยังไม่ต้องคนนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงรสนะคะ นี่นะคะ ตามที่เพื่อนๆเตรียมไว้เลยนะคะ นี่นะคะ น้ำปลานะคะ แล้วก็ผัดโคเรโคเรให้เข้ากันนะคะ โอ้ยหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวเราผัดพริกแกงนะคะ ให้เข้ากับไก่ก่อนนะคะ ให้เข้ากับเนื้อไก่นะคะ ให้ไก่พอสุกสักหน่อยนะคะ เพื่อนๆ หากน้ำมันน้อยไปเราก็เติมน้ำได้นะคะ นี่นะคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ ในระหว่างนี้เราก็จะมาใส่น้ำตาลปี๊บกันนะคะ นี่นะคะ ประมาณ 2 ช้อนนะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ แกงเขียวหวานก็ต้องออกหวานนิดนึงนะคะ <laughs> เสร็จแล้วก็โคเรโคเรให้น้ำตาลมันละลายนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แกงเขียวหวานก็ต้องมีหวานนิดนึงนะคะ มาค่ะ เราก็จะมาใส่เลือดไก่นะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องในไก่นะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ หอมๆนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ โคเรโคเรให้เข้ากันนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใครสนใจเมนูนี้นะคะ แกงเขียวหวานไก่นะคะ อร่อยอร่อยค่ะ <laughs> มาค่ะ แล้วก็จะใส่กะทิอีกครึ่งกล่องนะคะ ที่เหลือนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเลยนะคะ ตอนนี้แกงก็เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่มะเขือลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ มะเขือขาวๆอวบๆ <laughs> อร่อยอร่อยนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ กดๆให้มันจมน้ำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรารอให้มะเขือสุกสักนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ โคเรโคเร เพื่อนๆดูสิคะ มะเขือเนี่ยไม่ดำเลยนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ เคล็ดลับของเรานะคะ เพื่อนๆเอาไปทำไปใช้กันได้เลยนะคะ รับรองมะเขือไม่ดำแน่ๆ <laughs> มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันสักหน่อยนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นที่เราแบบที่เราต้องการไหมนะคะ มาค่ะ เรามาลองชิมกันหน่อยนะคะ โอ้ย อร่อย แต่ว่าเดี๋ยวขอเติมน้ำปลาสักน้อยนะคะ มันอ่อนเค็มไปนิดนึง ขอเติมน้ำปลาหน่อยนึงนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ จริงๆมันก็อร่อยแล้ว แต่ว่าเวลาเราเอาไปกินกับขนมจีนเนี่ย มันต้องเข้มข้นนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ โอเคเลยค่ะ มาค่ะ เรามาใส่ใบโหระพากันเลยนะคะ ดูสิคะ โหระพาก็สดๆใหม่ๆเลยค่ะ ตามด้วยพริกเขียวแดงนะคะ นี่นะคะ โอ้ย น่ากินมากๆเลยค่ะ แล้วก็กะทิที่เหลืออีกหน่อยนะคะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ บ้านเก๋ๆก็จะชอบทำประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ อ้าว สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ แกงเขียวหวานไก่นะคะ วันนี้เรามีขนมจีนมาให้เพื่อนๆได้ลองกินกันด้วยนะคะ รับรองอร่อยค่ะ มาค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว มากินกันได้เลยนะคะ อร่อยๆค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตักตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันเลยนะคะ เพื่อนๆ ขนมจีนหยิบกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ เดี๋ยวมาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูขนมจีนแกงเขียวหวานไก่นะคะ อร่อยๆมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมพรีเมียร์บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปนะคะ และก็ให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ